สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะจ้ามื้อนี้กับ madam finland ก็มาอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้ madam finland นะคะกสิพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำกับข้าวจ้า วันนี้นึกอยากกินผัดวุ้นเส้นใส่ผักกาดขาวจ้า วันนี้ madam finland ว่างนะคะ ก็เลยเออ ก็เลยอยากทำกับข้าวนะคะวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวจ้ะวันนี้ไม่ได้ลงสวนนะจ๊ะพอดีฝนตกเมื่อคืนนี้อ่าแล้วก็เมื่อวานนี้ชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ดินก็เปียกนะคะ ก็เลยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องรดน้ำผักนะคะ วันนี้มาดามก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปเข้าครัวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามาดามจะพาเพื่อนๆไปผัดวุ้นเส้นยังไงนะคะเนาะเป็น สไตล์ของ madam finland เองเนาะจ้ะไปไปกันเถอะจ้า วันนี้นะคะมาดามก็ได้เตรียมเครื่องทุกอย่างแล้วเนาะก็จะเป็น celery นอกนะคะ เป็นผักกาดขาวนะคะ เป็นผักกาดขาวแล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็จะมี ผักเล็กๆน้อยๆเป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดสามฟองนะคะ เพื่อนๆ ไปเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า วันนี้นะคะก็เป็นสไตล์ของ madam finland เองนะคะ เป็นผัดแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆผัดง่ายๆเนาะ มาดามฟินแลนด์ก็สิปอกไข่ก่อน สูตรไข่สูตรมันนะคะ บางคนก็ไข่ใส่ก่อนใส่หลังนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ แต่สูตรของมาดามเองก็จะเป็นไข่นะคะ สีไข่ จักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่ผักลงไปเลยจ้า มะเขือเทศก็ตามลงไปจ้า ใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลตามใจชอบนะคะ ใครชอบหวาน น้อยหวานมากก็หวานไปใส่สามช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ มาดามก็ใส่รสดีลงจักหน่อย ผงชูรสจักหน่อยจ้า ผัดไปให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำสต๊อกลงไปนิดหน่อยจ้า น้ำสต๊อกไก่ ผัดต่อนะจ๊ะ ซอสปรุงรส นิดหนึ่ง ใส่วุ้นเส้นลงไป นี่นะคะ ก็เป็นสไตล์ของ madam finland นะจ้า อบไว้นิดหน่อย ซีอิ๊วดำลงนิดหน่อยนะคะ สักสองสามหยด ผัดจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยด้วยพริกนะคะ พริกซอยพริกหั่นนะจ๊ะตบท้ายนะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นสไตล์ของมาดามเองเนาะ ผัดวุ้นเส้นนะคะ ง่ายๆนะจ๊ะ แซ่บๆเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ madam finland บ้านนอก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ madam finland บ้านนอกหน่อยแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ